ที่แม่ครัวหมองนี่
ทางกะ
โดยสบายดี
ฟังเพลงเราสาย
อันอยากได้เพลงรอสายใหม่ มีคือเอาเพลงยังก็
เจ้าใครก็โทรหา call center
ชาวคนพา
เอาเพลงสาวพลพางเพิ่นล่ะ
ตาพังโคน
โดย
ป่าเจ้าลิง
เคสห้าเถื่อนี่
กับหยัง กับหยัง
เท่านั้นแล้ว
โดย
ว้าวเลยบ่แมว
ทำอะไรวะ
ทำอะไรแล้วกูก็อัดคลิป
เพลงแถวเขาเป็นหันบ่เอา
อัดคลิปให้เบิ่ง
มาร้อยอาชีพบ่ได้นะป้าพอ
หูหาบาท
เขากำลังคุยกับคอลเซ็นเตอร์มาแอบถ่ายคลิป
ก็อยากให้ดูตัวเองเวลาคุยโทรศัพท์
เอาเพลงซึ้งบ่เอาอยากได้เพลงซึ้งบ่เอา
อ้าว
เอาเพลงแบบ เพลงลาวเพลงอื่นแบบ
เพลงหลายสุดกับ3หอย
บ่มีจ้ะ
เอาบ่เพลงสาวผู้ไทยยังคอย เพ <laughs> ลงอะไรอย่าง
บ่มากตีสาววันเกินยังคอยนะ
สาวบันเกินยังก้อยหมอนเบา
ว่ากับม่วนหันเลเนาะ
สาวสามแรงสี่เด้
สาวสามแรงสี่มีอยู่บ่เพิ่นวะ
มันบ่ได้ 414กับ41นั่นเด้แม่
บ่มี
แต่สี่แรงหากับบ่มี
อ้าวแม่เอาสิเราจะง้อ
เอา
มีแต่สาวบันเกินยังคอยนะมี
เออสาวบันเกินยังก้อยกัน
เออ อ้าวนานเห็นบ่
โดยเอาเพลงสาวบันเกินยังคอยก็ได้
มันฮิตตลอดกาลสาววันเกินยังคอยอ่ะ
พี่น้องสบายดีเด้
<laughs> เจหน้าแดงกำลังคุยกับ call center แต่คนนี้เป็นคนคุย
โดย
แต่เจ้าของโทรศัพท์เป็นคนนี้
<laughs> เจ้าของโทรศัพท์คือเจหน้าแดงพี่น้องเอ้ย
โดย
ขอเพลง
โดยสบายดี
รอสาย
อาเจ้าหน่ะเขาจะโทรมา
เอา
เลยแม่
บ่รับ
เปิด
ยังหาบาทนั่นแหละ
เขาบอก
เปิด
มึงก็กดหับ
<laughs> ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่
เดี๋ยวเช้าลีกแน่สิเจิดโทรศัพท์นี่มันก็ยากแค่โทรศัพท์
<laughs> ที่แม่ครัวที่แม่ครัวนี่พี่น้อง
เขาสิเจิด เจ๊จิวหลิวจะไปปิ้งไก่ขายที่ไหนคะ
จะปิ้งยัง
ขายอยู่ห้วยหินเห
ไก่บ่
ได้ว่าจะไปปิ้งขายบุญหิน
เห็นเขาเจ้าโทรมาบ่น่ะ
ประแดกไทย
เจหน้าแดงครับ
ขวดเฉยๆ
ประเมิน
สบายดีพี่น้อง
ปงกระเพาะก่อนบอก
เสื่องเขาก็แพ้พี่น้อง
เสียงจงกาแฟ ป้าน่ะสิตำยังเกาะ
แล้วมาห้อง
ตำหง
ตำหมักเราก็
พอแล้วพอแล้ว
กันยังเงินอยู่16,000ก็ได้มาดอก
มาคิดเบิ
<laughs>
แม่
ร์ด
ไปซื้ออันนั้นมากแล้วก็เขาบอกพอง
อืม
สีส้มกระเพาะสุกินตอนแรง
กาแฟ
กาแฟดำ
น้ำแข็งเด้อ กันในบ้านซื้อน่ะคือน้ำแข็งเด้อ
เอายังสิพอคันอามันเบิด
เออ
อยากไรน้ำแข็ง
ซื้อน้ำแข็งเพราะว่าสิ เอาซื้อกาแฟมาส่งนี่ดิ
บอกผิกนี่ก็ซื้อกับผิกเงินนี่แหละ
ซื้อกาแฟพี่น้องมาส่งให้พี่น้องกินมาหลาย
เงินยัง16เงินยัง16,000กีบที่เงินรวมยัง 16,000 กีบ
ก็ยังมีอยู่ดอกอยู่ธนาคารเพิ่นหาบ่ทันได้เบิก
ธนาคารยังมี
เออถ้าเบอร์ก็ใหม่
ติ่งเอามา
ซื้อน้ำแข็ง
10,000สะกอนว่าเงินบ่มีว่าเงินเบิดแล้วก็เอา 10,000 สะกอน
เงินบ่มีเอา 10,000แต่ก่อน เงินยังบ่มียังงบยังพันมาอีก
ครึ่งโลนะ
น้ำแข็งโบด ซื้อก็ซื้อเอาน้ำแข็งโบดนั่นนะ มันจังบ่เปลือง
เอาเครื่องโลเนาะ
อืม
เอาเครื่องโลเนาะ
ถึงโล 50,000
เก้า
เฮาสิเอามาใส่ในไสเฮามีตู้น้ำแข็งบ่
น้ำแข็งเขาคือบ่ซื้อมาแต่ว่าน้ำแกะค่ะบัดนี้น้ำแข็ง
เฮ้ยเฮ้ยต้องซื้อ
แม่นบ่
ชื่อนะอยู่
แม่นบ่เท่าไดนั่นน่ะ
เอาไป ไม่ใช่ว่าปุ๊บ
ในเฮือนนังแน่นเด้ มีบ่
มันมีแต่น้ำแข็งทงได้อันนี้
บ่
อยู่เฮือนคงมันมีน้ำแข็งมุน้
โอ ยแต่มันก็สิได้กลับออกไปซื้ออีกหั้นแล้ว
น้ำแข็งมุนเฮือนอันคง
ยี่ดอกจะตำมะหุ่งนะแต่ว่าอันน่ะ
ตำมือ
เจ้าบ่เอาชีสซาดโลด เจ้าบ่เอาชีสชีสซาดๆเนี่ย
มันเสียมันเบิด
หืม <laughs>
เนาะ พร้อมด้วยครอบครัวเพิ่นก็มาต่อยอดนำพวกเฮาก็มีปัจจัยอยู่
โอ้ย ได้แม่ใหญ่เหมือนคนเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัย
10,000 กีบพี่น้องเนาะ
แม่ใหญ่เหมือน
เราอยู่ในทีมแม่ครัวเด้อพี่น้องเบิ่ง
ให้เจ้าได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะท่านเลิศบางพี่น้อง
อยู่น้ำป้า ยังพี่น่ะ เจน่ะดำ
ถือว่าเพิ่นก็ต่อยอดใน
หอม
สวัสดี
มื้อนี้เนาะ
แฮมแม่
พี่น้อง
แล้วก็สิมีไผ ผู้ต่อไปก็เชิญเด้อพี่น้องเนาะมีน้ำใจใจศรัทธา
เจดำสิเห็ด ลาบเนื้อ
มาต่อบริจาคสร้างน้ำพวกเฮาเนาะ
ลำเนื้อสุกอ่ะ เออ มันเป็นอะไรยมหยองยมหยางมัน
นี่แหละยำหยองยำหยางไผกะว่า
มาพี่จองนะ
เอ็น
ซีนเอ็นมัน
เออ
เมื่อนี้ตำมะหุงได้พี่น้อง มักเล่นไพ่อันเนี่ยคืองามเลย
มากเล่นแม่ยายมีจ้า โอ้ แม่ยายมีปลูกเองพี่น้อง
มันยานมันปิวละเทียม
ใช่แหละแป้งมันของเขาเนาะ
ตอนนี้ แม่ครัวเฮากำลังโอนระวนหน่อยหนึ่ง
มาพี่แต่ไปท่าโลด
กูเรียบร้อย
ตั้งยวกยวกพี่น้อง
ชิมชิมพี่น้องชิม
ชิม
หลายคนชิมแล้ว
จานไม่ใส่ตำมะฮอง
ฮะ
จานไม่ใส่ตำมะฮง
ทางนี้คือ เห็ด
มันบ่มีแป้งนัวแล้วมันระเบิด
เห็ด
เห็ดเห็ดเห็ด
โอ้ยเป็นนัวแล้วมั้ง
ตั้งแซ่บตั้งนัว
เห็ดนางฟ้านางสวรรค์
นั่งสวรรค์กิน <laughs> กินข้าวสามัคคีเด้อพี่น้อง
มาใกล้ๆนี่นะ มาใกล้ๆ
พี่น้องเฮาหลายคนเลยพี่น้องเอ้ย แกงเขียดมาฟ้านี่แน่เพิ่นว่ากินข้าวสามัคคีพี่น้อง มีตั้งตำบักหุ่งแกงเขียดแล้วก็ลาบเนื้อแล้วก็ลวกเห็ดเนาะพี่น้อง เดี๋ยว SAOLAOS ก็สิไปเก็บภาพบรรยากาศทางแม่ครัวเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้เฮาบ่เอาเห็ด ทิม
อันนี้คือกาแฟพี่น้องสดอย่างดีนะพี่น้องสบายดีอีกแล้วเถื่อพี่น้องพ่อคนเก่าคนเดิมนี่แหละ
แล้ว กาแฟ
ยามใดก็ยังบ่วิเนาะพี่น้อง
นี่เด้ ตัวนี้ก่อน นี่ตัวนี้ให้เข้มข้นตัวนี้นะ
พอแล้วลงอันเดียวก็พอบ่ มันหลาย
บ่
เนาะแม่นเห็ดมือใหม่นะนี่มันคนแล้วได้ขนาดมันก่อนมันใหญ่
ให้ เออ ข้นแห้งบ่ พ่อกันน่ะ
ตอนนี้ต้องไปเสื่อม
ยังสั่ง
เสื่อมใช่แล้ว
เปิดได้ให้แน่
กาแฟเด้ป่ะเขาซื้อกาแฟลงมา
อันนี้กาแฟซองอันนี้กาแฟดำ
หาก็ไปซื้อกาแฟ
ต้องต้มน้ำใหม่
ได้กินหลายมื้ออยู่ดอกเนี่ยเขาซื้อมา
กาแฟเนี่ยมันเปิดได้ใช้ได้เปิดให้แน่น้ำหมูมี ไอ้บ่ ต้องมาตุ๋ยแล้วไม่สอง เปลี่ยนกันเลยมันจะริ้ว
หมดตู้อีกได้แห่งถูกโลกชมโลกบัดแห่งสิไปเอาสองเอาสาม
เขา
มันก็สิตายภายในเดือนน่ะลดแล้ว
เนาะ บ่อยใต้ดอกเนาะ ถ้ากลัวส้มแห้งก็หยุดก่อน
ก็ถ้าได้แล้วมันจะอยู่เคยกินเลยแหละ
ทีมงานแม่ครัวอยู่ในเนี่ยพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วแล้วก็ มาส่งกาแฟ SAOLAOS ซื้อกาแฟมาให้เพิ่นส่ง
อืมหวาน
คือสิเข้มข้นขนาดนั้นยากินหัวตีดิบแรด
เข้มข้น <laughs>
ไปกินกันนอนเฉยอยู่
เออกาแฟเห็ดเส้นบาดได้เนาะ
ไปกินนอนเซ้ย
เห็นเสร็จเลย รับปุ้ยแล้ว
รับปุ๋ยบ่ได้เวียกได้งานยังเพราะว่า
เพราะว่าโอ้ยเป็นแม่ครัวเพชรกระเพกินแหละเพราะว่า
แม่ครัวว่ายังใส่เขาว่า
ขอโทษแม่ครัวมื้อหน้าบ่ต้องกินรถกันนะ มื้อหน้าเบิดแล้วสิ บาเห็ดมื้อหน้าว่า
ฉะนั้นเร็วก็ไปคือกันในอัน
ยัง
บ้านอัน บ้านเวินคูนมือน่ะ
ข้อหมอลำอันนี้ เจนาดำกับเจนาแดงเป็นผู้ส่งเนาะพี่น้อง
เตสิท้ายขาดบ่พี่น้อง
แม่ครัวประจำคือเห็ดวัดเห็ดว่าเฮาเนาะ
เซฟแซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแม่ครัวประจำ
แม่ครัวประจำคันว่าลงไปเห็นฮอเจลงไปเห็นฮอคุณกับ แม่ครัวประจำ
ที่มันเก่าเนาะพี่น้อง
ที่มันเก่า
มีแต่บ่มีแต่เจ๊ดำเจ๊ดำมันลงน้ำหมู
เออเจนาดำอยู่นา
อยู่หน้า
เจนาดำมีแต่อยู่ไห่อยู่นา
นี่ก็ยังอยู่หน้าอยู่
เจน่ะแดงเห็ดอัน อยู่กันจนแล้วได้อพี่น้องเอ้ย
ช่วงนะ
เออเฮ็ดจนแล้ว
ช่วงน่ะยาก ช่วงจะเห็ดยังยากหลายช่วงนั้น
อืม
เออเอาลานหน่อย
บ่ท่านร้านน้องได
ยังบ่ได้เลย
้ โหลด
บ่ได้เข้ามา
เพิ่นนั่นเขาอีนี่เมือบ้าน
เออ เขาอีนี่เมือบ้าน แล้วก็เลยบ่ได้มา ลูกเมือบ้านย่าเขาเลย เขามานอนคืน
มีแต่เจ๊น่ะแดงเลยพี่น้อง ประจำจุดเลย
เจ๊
เจอแล้ว
ลงมาคือกัน
คันบ่มีเจ๊น่ะแดงนี่คือบ่แล้วดอกพี่น้อง
งานใดกะ
งานใดกะ
บ่แล้วคัก จัก
บ่พอเฮ็ดได้
พ่ออยู่แหละ ต้องว่าโลหนึ่ง
เกลือนม
มา ตัดกันไหม
นี่ครับ โลละ
ว่ากัน เป็นแนวใด ขม <laughs> เอาน้ำต้มอีกบ่
ข้าวอันนั้นก่อน เฮาอัน เฮาของเฮาอันนี้เด้ เฮาทันใส่น้ำตาล น้ำตาลยังบ่เปื่อย แล้วก็นมก็ยังบ่ทันลง
แล้วเอาน้ำต้มอีกบ่ เฮาว่ามันสิเหลือติ
เหลืออยู่ดอก
ใบขาม
ใครจะกินดอกเบี้ยจะไปกันผู้ละจอกคนละบ้า
เป็นแนวใด ซิม ซิม
กิน
เอาน้ำตาลมาอีกบ่ พอดีเข้มข้น
ลงเบิดแล้ว
ป้าหวานปานน่ะบ่ 2 โล
บ่ขม บ่ขม มันสิหวานโพดแล้วบัดนี้ มันพอดีผู้แห้งหวานแล้วบัดนี้
เป็นแนวใดป้าบาดนี้
ใครก็มาดีดปากแล้ววะ
ว้าย
แซ่บได้ตัวนี้ของแม่เอาไปคนนึง
แซ่บแล้ว
เอา หลายคน หลายคน หลายคนซิม
เอาผู้ใดจะดูรวยอยู่แล้วมึงดู
อันนั้นเองก็จะมากินแต่นมมันน่ะนะ เออ
กินนมพุ่นน่ะนะ
เป็นแนวเด้อ มาเด้อ มาซิมเด้อทางน่ะ
ต้องชิมใส่น่ะก่อนได้ ชิมใส่
มาซิมเด้อ
ชิมใส่น้ำแข็ง มันเป็นได้โอเคอยู่บ่
เป็นแนวใด
มันมีเท่าพันเนี่ยนี่
เป็นแนวใด
เออ น้ำมันก็เห็นมันก็หวานจังเลย
เป็นแนวใดเขาอันกาแฟน่ะ
หวานพอดี แล้วก็
พอดีบ่
พอได้
พอดีเข้มข้นนะ
เนาะ มันมีรายชื่ออยู่เฮาเรียงกันน่ะ โอ้ จะจะเลย เออ สบาย
ตอนนี้ก็พากันมาขนเหล็กเนาะพี่น้อง หลังจากกินกาฟงกาแฟอิหยังแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาขนเหล็ก เพราะว่าในจุดๆนี้คือเพิ่นเบ็ดเหล็ก หรือว่าเฮ็ดให้เหล็กซื่อเนาะพี่น้อง ก็คือทีมงานของผู้ชายทางนี้เนาะ ก็คือทีมงานแม่ญิงเฮาก็อยู่ในครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาขนเหล็กมาให้เพิ่นเบ็ดเนาะ แต่ละเส้นแต่ละเส้นก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละ ก็คือมีแต่ชาวบ้านเฮา บ่ได้จ้างบ่ได้วานหยังเนาะ ก็พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันลงมาเพื่ออยากได้หอแจก หรือว่าศาลาโฮงธรรม ศาลาการประเรียนเนาะ ทางประเทศไทยเพิ่นฮ้องกะเนาะ ก็คือ ພ້ອມກັນມາເຮັດທົ່ວໜ້າທົ່ວຕາ ຄົນເຮົາກໍມາຫຼາຍມື້ນີ້ກະເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກະເປັນຊ່ວງແລງໆທີ່ໄດ້ຂົນເຫຼັກຂົນລາມາກະເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຢູ່ໃນຈຸດໆນີ້ກະຄືມີແຕ່ທີມງານຜູ້ຊາຍຫຼາຍກວ່າ ເພາະວ່າເພິ່ນເບັດເຫຼັກໃຫ້ມັນຊື່ ໃຫ້ມັນຕົງເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະຂຶ້ນດ້ານນີ້ກະຊິເປັນເຫຼັກເຮົາ ຢູ່ທາງດ້ານສິມນີ້ກະເນາະ ເປັນເຫຼັກ. ນີ້ກະຫໍແຈກເນາະພີ່ນ້ອງ ຫໍແຈກ ຫຼືວ່າຫໍການປະລຽນທີ່ເຮົາຈະເທຄານ ຄານເທິງຫັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະເຫຼັກກະຊິມີເຫຼັກນ້ອຍເຫຼັກໃຫຍ່ ຫຼາຍຫຼາຍແນວເຫຼັກ.
ອັນນີ້ 12 ຫູນເຕັມ. SAOLAOS ກໍລົງມາເຮັດເນາະ ລົງມາເຮັດວັດເພິ່ນ. ຖ້າ SAOLAOS ວ່າງ SAOLAOS ກໍລົງມາເຮັດຊ່ອຍຊາວບ້ານຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍຄືມື້ນີ້ກໍໄດ້ທຳໂຮງທານນ້ອຍໆ ກໍຄືມາເຮັດກັບພວກແມ່ບ້ານເພິ່ນເນາະ. ກໍຄື SAOLAOS ກໍຊື້ກາເຟມາ ຖ້າຜູ້ໃດຢາກເປັນເຈົ້າພາບລ້ຽງກາຟອກາເຟກໍເຊີນໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມື້ນີ້ SAOLAOS ເປັນເຈົ້າພາບຄົນດຽວເນາະ. ກໍຄືກັບກາເຟກັບນົມກັບນ້ຳຕານເນາະ. ທາງນັ້ນເພິ່ນມ່ວນ ທາງແມ່ບ້ານເພິ່ນມ່ວນຂະໜາດເລີຍທາງນັ້ນ. ຂົນເຫຼັກກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້. ເບັດເຫຼັກ ເບັດເຫຼັກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ລົມກະຮ້າຍກວ່າພາຍຸເຂົ້າ.
ພາຍຸເອີຍ ພາຍຸ ພາຍຸ
ພາຍຸ ພາຍຸ.
ຕອນນີ້ກໍເປັນມື້ທີສອງຂອງລົງມາເຮັດວັດເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກຳລັງເອົາດິນເອົາອີ່ຫຍັງປະສົມກັນ ຫຼາຍຢ່າງຫຼາຍແນວເນາະ. ດຽວ SAOLAOS ກໍຊິໄປຕໍ່ຄິວກັບພີ່ນ້ອງກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ຊິເທທາງໃດ? ດຳເນີນການເປັນມື້ທີສອງເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືຕໍ່ຫົວເສົາໃຫ້ມັນສະເໝີ.
ເຮົາພຽງກັນ
ເສົາບໍ່ພຽງກັນ ຕໍ່ໃຫ້ມັນພຽງກັນຈັ່ງເອົາຂຶ້ນແມ່ນບໍ່?
ພໍ່ກັບຢູ່ດຽວນີ້ນະ
<laughs>
ມັນເຮັດບໍ່ເປັນ ມັນບໍ່ພຽງກັນ.
ແມ່ນແລ້ວ ອາໄສຊ່າງ ຊ່າງປະຈຳບ້ານ ເຮັດຫໍແຈກກະພໍ່ໃຫຍ່ ເຮັດຫໍຄຸນກະພໍ່ໃຫຍ່ ໄດ້ບຸນຫຼາຍແລ້ວແຫຼະ ເຮັດພະກະພໍ່ໃຫຍ່.
ວ້າຍ ວ້າຍ
<laughs> ວ້າຍ
ເຂົາມານັ່ງໂລດ ເຂົາມາລວດ.
ຕອນນີ້ກຳລັງແທກວັດໃຫ້ຫົວເສົາມັນພຽງກັນ ຈັ່ງເທເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຖືກແລ້ວ ຖືກລະອຽດເດີ ມັນບໍ່ຖືກໃຫ້ປັບເລີຍ.
<laughs> ຕອນນີ້ກຳລັງແປງຫົວເສົາໃຫ້ມັນສະເໝີກັນ ແລ້ວກະເຮົາກໍຈັ່ງຊິໄດ້ເອົາເຫຼັກຂຶ້ນໄປມັດ ເອົາເຫຼັກຂຶ້ນໄປມັດຈັ່ງເທຄານແມ່ນບໍ່ລະບ່າວ? ເອົາ ອໍ
ຕໍ່ໃຫ້ແລ້ວເບິດ ໃສ່ເທື່ອດຽວ.
ໂອ້ ມັດໃຫ້ມັນລຽບຮ້ອຍເບິດເລີຍ.
ເຮົາຈັ່ງ ເຮົາເທມັນເປັນແບບໃດ ເຮົາເທໄວ້ ເຮົາມັດໄປໂລດ ບາດນີ້ສະບາຍ. ເຮົາວ່າມັນສະອາດ.
ໂດຍ.
ເວລາເຮົາສອດໄປເບິດສູ່ຫ້ອງ ສູ່ຫ້ອງແລ້ວເບິດ.
ບັດເທອັນນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງເອົາປູນແນວປັ້ນປູນລົງມາບໍ່? ມັນຈັ່ງໄວ.
ເອົາຂຶ້ນມານີ້ແລ້ວ ໂມ່ຢູ່ເທິງ.
ໂມ່ຢູ່ເທິງລົດບໍ່?
ໂມ່ຢູ່ບ່ອນນັ້ນມັນກວ້າງ. ແຜ່ອອກມາ.
ໂດຍ.
ໂມ່ຢູ່ນີ້ໂລດ.
ການກໍ່ສ້າງວັດບ້ານນາໂມງ ວັດສີຊົມຊື່ນ ກະຂໍຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ລໍຊົມລໍຕິດຕາມຄລິບໜ້າວ່າການເທດັງເທຄານຂອງວັດຊິໄປຮອດໃສ ກະລໍຊົມລໍຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ບາຍບາຍ.